อุ้ยนะเรามาตรฐานจ้ะ
อะไรนะสองมาตรฐาน
จะทันไหมล่ะกล้องกล้องคนอื่นก่อนได้ไหมล่ะ
เออกล้องคนถ่ายถ่าย
ไป ของด้วย
มา
หนึ่งสอง
วิ่ง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยววันนี้เราไปดูไททันแล้วเราจะมา spoil นะ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาโอเค
ยังไม่ดูใช่ไหม
จ้า
นอนเราด้วยดิ ตอนที่นู่นอ่ะ
วันนี้ วันนี้กลับมาอย่าลืมทวิตเหมือนเมื่อวานนะ
บอกด้วย
บอกด้วย <laughs> มันมีแฟนคลับจะมาหาเธอ เอ้ย <laughs>
เธอทวิตบอกทุกคนก็จะรู้ เริ่มหนึ่งเริ่มหนึ่งหนึ่ง
เมื่อวานเมื่อวานไปเล่นไหนมาบ้างอะเล่นน้ำ
ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเดี๋ยวเธอจะไม่รู้ได้ไง
ก็พาไปก็ไปหลบรถ
เมื่อวานเล่นน้ำสนุกไหม เหนื่อย
ไม่เป็นไรพี่มีกระเป๋าแล้ว
ก็อย่าเอากล้องมาสิ
โอ้ยสบาย
ไม่ใช่เพิ่งขึ้นสี่
นั่งทำไมอ่ะ
บอกเน็ตแกง
นี่เนทอย่ายอม
เนท
เนทนั่งไว้
ทีมเนท ทีมเนทพูดเลยทีมเนท
เนทนั่งไว้เนทอย่ายอม
เนทนั่งไว้ เนทอย่าหลับนะ
นั่งไว้
เนทนั่งไว้ เนทอย่ายอม
ห้ามห้ามอย่ายอมไม่ต้องสู้ไม่ต้องไฟ
ให้ให้ในนั่งทำไมอ่ะอ๋อไม่ได้ขึ้นหรอ
ใช่ เอาเนท
อะไรขนาดนั้นอ่ะ
ใช่ไหม
เออเดี๋ยวเออ ก็ดี
เฮ้ย
ขึ้นเปล่า
นะแบบได้
วันนี้ไปร้องเพลงอะไรกับน้องๆอ่ะเอาตกแล้ว
เอามาเต็มเยอะ
วันนี้ร้องกี่เพลง
วันนี้ร้องกี่เพลง
ครับ
สามอุ้ยเยอะอยากโดดงานไปเลย
หนูร้องเพลงอะไรบ้างอ่ะ โดดไหม ไม่มีคลิปด้วยนะ
เดี๋ยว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 
ไม่เคยถ่ายคลิปด้วยประเด็น พี่ชามบอกเขาขับช้าๆด้วยเดี๋ยวเราขับตาม รอเราด้วย
เลยนะ
ไม่เค
ไม่โอเคไม่โอเค
ไม่เค
ไม่โอเค
โอ้โห ต้องผอมแค่ไหนถึงจะไปได้
บอกแค่ไหนเออ
ถ้าเป็นกูกูไปไม่ได้นะเนี่ย
คงต้องมุดอยู่ข้างหลังอะ พี่ชาวันนี้เอาแมสมาหรือเปล่า เนทเนทเตรียมแล้ว
เนทเตรียมแกล้งแล้วนะ
เนทเตรียมเคลียร์เมมแล้วนะ
เอาเลย ไม่มีปัญหา
เอาสบาย
อย่างที่เราตกลงกันนะเนท
เนทต้องเฝ้านะเนท
ตามที่เราตกลงกันไว้ โอเค
ห้ามหลับห้ามหลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลับหลับหลับ
เนี่ยหลับแล้วไหมอะ
จะหลับแล้ว
นั่นหลับแล้วไหมอะนั่นคือหลับแล้วปะ
เดี๋ยวเจ้าพึ่งสิ นั่นคือหลับแล้วน่ะ
พี่ว่าหลับพี่จะประงกแล้วเว้ย
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อพี่ไทยสวัสดีค่ะ
อ้าว
พี่ชายพี่ไทย
ไอ้พี่ไทย
พี่ไทยไม่บวช
พี่ไทย
ไปไหน
เขาตัด
มา
อะ
ผมผม
พี่ไทยแค่ตัดผมเฉยๆพี่ไทยไม่ได้บวช
พี่ไทยพี่ไทยพี่ชา
พี่ไทยมาถ่ายรูปกันก่อน
เอาทิศ
ทิศเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ได้บวช
เขาเพิ่งไปบวชมาเหรอ
ไม่ได้บวชไม่ได้บวชนี่
ไม่ได้บวชเขาตัดผมเฉย
พี่ไทยตัดผมเฉยๆ
บวชไม่ใช่หรอ
แต่ถ้าถ้าถ้าตัดผมก็คงไม่ตัดทรงนี้
ไม่ได้บวชตัดผม
พี่ไทยมาคุยกันก่อนเร็ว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 
เหรอ เทสเทส
ทิศ
บวชจริงไหมเนี่ย
จริงใช่ไหม
เฮ้ยไม่พี่ไทยไม่ได้พี่ไทยไม่ได้บวช
ใช่ไหม บวชจริงใช่ไหม
ไม่ได้บวช
นะ นั่นแหละ
ดูมาดูด้วย
มาดูดู
ไปร้องเพลง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ๊
โอ้ย
ย
พี่ไทยมาทำอะไรคะ
ถ่ายรายการ
ถ่ายรายการหนูสู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับอันวิดีโอเหรอ
อัดวิดีโอ
เดียว
ไปไหนอ่ะ
ปาจีน
ไปแค่นี้เหรอ
อ๋อชื่อจอย
เอาคนอยู่ไหม อ๋อ
ไปดูชื่อจอย
เอาคนอยู่ไหน
ดูฉันใจใจเป็นชุด ราคาไปถูก
ไปกันเนอะ
ไปที่นี่
เอาคน
ไป
บอกกัน
ไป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 ไหน
ไปแค่หนาไป
อ๋อบอกอุ้ยรถติดค่ะ
มามาความ
ว่าคือมีแต่คนอีสานเดี๋ยวนี้
ร้านแล้วมา
เอาบอก
ได้ไปได้
บ๊ายบายจ้าพอกัน
ได้
สวัสดีค่ะ
เช็ค
สับประงกอีก
อืม
โคตรน่ารักเลย
เอออะไรนะ
สับประงกเมื่อกี้โคตรน่ารัก
เออใช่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 
น้องกินอาหาร นายเอสผอมไปแล้ว กินอาหารคลีนหรือเปล่า
เนทกินอะไรบ้างเนี่ย
นี่ไม่คุยเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่วันวันกินอะไรบ้างเนี่ย
เยอะ
ผัดผักบุ้ง
กินข้าวกินข้าวกี่ปีที่แล้ว
ไป โอ้ยไม่ได้กินเยอะมาก ถามดูทำไมเมื่อวานได้กินเยอะแล้ว
เขาหลับไปแล้ว
เขาเขาไม่รู้เรื่องอะไรแล้วตอนนี้
เขาเข้าไปเฝ้าพระอินทร์แล้วนะ
ได้ได้
นาน
พี่อาจารย์ไม่เคยรู้อะไรทั้งนั้น
ไม่ เขาจะไปละ
แม่ชากินข้าวยังคะ
โอ๊ยก็ไปนั่งคุยในรถก็ได้มั้ง
ได้เหรอ
ได้เหรอ ได้เหรอ ป้ากูอนุญาต เนี่ยเราอนุญาตเอง
ถามคนอื่นเขาหรือยัง เราอนุญาต
ยังไม่กิน
ถ่ายวิดีโอใช่ไหม พี่กินไหม
กินเลย
เด็กผู้หญิง นะอ่ะเข้ากล้องละ น่ารักอ่ะ ทำไมกล้องชัดจังที่แบบโคตรมืดอ่ะ
เป็นไหนของอะไรอ่ะ
ดูดิ
อ่ะ
มืดมากอ่ะ
รูปเจ๊ดีงามมากกูชมมาประมาณสามแปด
ทำดี
อะไรนะ ดูดิ
โอ้ยได้ยิ้ม
ไหนไหน โอ้ยิ้มน่ารักมากจริง
เออได้ยิ้มโคตรน่ารักอ่ะ
คอปฉันออกก็ได้ฉันยอม
เออจริงจริง น่ารักมากจริง
เขาบอกแล้ว
คอปเออ
เสียสละ
เออตอนที่เอาแว่นลงด้วยนะเอาแว่นลงด้วยนะ
โอ้ไม่เห็นไม่เห็นเลยเอาเหรอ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 
นี่มันมีหมอ
ไหนเลยวะ
ถ่ายเลยปะ
เออน่ารักมาก
เออ
เราสามมโนไปทางนู้น
นี่แหละสองมาตรฐานไง
ใช่ใช่เรามโนอย่างร้ายกาจมากอ่ะ
สองมาตรฐานไง
ก็บอก
อืม
มันบอกนู้น
ที่เรามโนมากเลยอ่ะ
เออผิดผิดมากเลยอะ
อันนี้คือรอใครนะรอจอยเหรอ
ทำไมเราเราแง่ร้ายไหมเราแง่ร้ายไป
ใช่มองโลกในแง่ร้ายป่ะ
แต่ของเขาวี
เอาถ้ากินอย่างนี้เดี๋ยวพักเดี๋ยวเขาไปแวะกินข้าวเนี่ยกินอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่แวะหรอก
เหรอแล้วถ้าแวะกินไหม
เฮ้ย
น้องไอ
เฮ้ย
ซ์
เฮ้ย
น้องไอซ์ทัวร์ขึ้นเหรอวันนี้ไม่ใช่ทัวร์ขึ้นเหรอ
เฮ้ยวันนี้ไปไหนอ่ะ
สู้สู้
วิทยุเอาเหรอ
สู้สู้สู้
เนี่ย
สู้สู้รำคาญความโสดสู้สู้นะ
ใครมาส่งอ่ะ
โอ้ยอยากถ่ายรูปกับไอซ์
ไปดิถ่ายไหมล่ะ
มาตอนนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่
ไอ้ ถ่ายรูปไหม
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ถ่ายคลิปถ่ายไอซ์ถ่ายคลิปกับไอซ์หน่อย
เหมือนเด็กน้อยเลย
เอากล้องกูหรือกล้องนี้กล้องนู้นก็ได้กล้องนู้นก็ได้
ก็ปล่อยไว้สองคน ทำไมกล้องดีจังวะ
ทิ้งไว้กลางทาง
ซัมซุงเหรอ
โน้ตหกไอ้ไอ้เนี่ยแกไอ้แคชเจอร์แคชเจอร์
โคตร โคตรชัดอ่ะ
แคชเจอร์อะ
เท่าไหร่สองหมื่น
น่าจะ
เกือบสามได้
น่าตอนแรกนึกว่ากินหมดแล้ว คิดจ้าเลยจะต้องกระโปรงดูมาหน่อยแล้ว เจ๊เร็วๆโอ้ค่ะค่ะค่ะขี้เกียจถือ
เออว่าเหนื่อยเป็นไหม
พอแล้วได้ไหมพอเหอะก็นอนไป ปล่อยเขาไว้กลางทางไปเลย
เฮ้ยแต่แบบมองไม่เห็นจริง คือมันแบบ
ต้องสูงสูงปะไม่ได้โอ้สูงขนาดนั้นไม่ไหวปะ
เออไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวบอกบอกมานี้ทำไม่บอกฟังมัน
ดูดิมองไม่เห็น
ทางไหนก็ไม่ได้
พอเถอะกินเยอะนะ เนี่ยมองไม่เห็นนะเออเห็นไหม
โดนแต่โค้งแรกไม่หนี โดนแต่
โอ้ยหาจนได้เก่ง
โอ้จริงจังเลย หาอะไรเหรอ หาอะไร
ชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยน
อ๋อ
ว่ามาก ฉันเรามาสาย
โอ้โห นี่เปลี่ยนแล้วเหรอ
เฮ้ยจอยน่ารักอ่ะ
เออชิลแล้ว มาด้วยกันแล้วเนี่ย
คือไม่ได้ปรึกษาก่อนเหรอเรื่องชุดก่อนเหรอ อ๋อ
เออดีนะยังมี
ไปด้วยได้ไหมเนี่ย
แล้วใครใคร
ดีที่ยังไม่
โอเคจอยมาแล้ว
มาแล้วจะไป
จอยถูกจอยถูกยิงเอาผิด
ขึ้นรถกันค่ะ
แม่เน่สู้ๆเน่
สู้
แท็กทีมเนสแท็กทีมเนส
ทีมทีมเนสสู้ๆวันนี้ทีมเนสมากจอยฝากแกล้งพี่คชาด้วยนะคะ
พี่เก๋พี่เก๋รอหนูด้วยนะ
โอ้ยวันนี้ฝืนใจนิดนึง
สาบานไว้จอยสาบานไหม
ฝืนใจนิดนึงนะ
พี่อย่าขับรถนะพี่
ทำดีนะคะ
ไปขึ้นรถ
สู้ๆนะเดินทางปลอดภัยนะคะ
คำสุดท้าย
คำสุดท้าย
ตกใจแล้ว
เอามาทิ้งไหมเอามาทิ้งไหม เอามาทิ้งไหมเอามาทิ้งมา
ผู้โชคร้ายสองคนที่ไม่ได้ไปต่อ
ใช่เราคือผู้โชคร้าย
ไปหาหมอ
ไม่ได้ไปพี่เก๋ทำงานค่ะ อะไรนะ ใช่ไหม ก็กลัวซองขาวอยู่นะ มีอิทธิพลเหลือเกินเดี๋ยวทิ้งให้ก็ได้ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะสนุกสนานนะ